ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่องช่างลี่คือเก่าเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่างลี่ในมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่างลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ใกล้สิฮอดปีใหม่เนาะพี่น้อง ก็อวยพรให้ FC ทุกๆท่านที่ให้มีสุขภาพเข้มแข็งสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ช่างลี่มาอยู่ในอันสถานที่ไฮ่นาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาขุดกะปูพี่น้อง จักสิได้หรือบ่เนาะ ปูก็สิพอได้อยู่ แต่ว่ากบเขียดนี่ก็อยากหายากแหน่น้อยหนึ่ง ถ้าสิได้นี่ก็กะปูแล้วพี่น้อง
พ่อ เกิบผู้ใดพ่อนี่
หืม
เกิบผู้ใดนี่
เกิบเพแล้วลูก มากับเจ้าเอสสองคนมื้อนี้ ส่วนอยู่บ้านก็ภรรยาช่างลี่ก็เอาลูกอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็บ่น่ามาบ่ได้ดอก
เจ้าเอาหายไปลูกพ่อ
เอาสบายดีลูกคำแพง
สบายดีลุงป้าน้าอา
เออ มื้อนี้มานากับพ่อสองคน มาขุดกะปูกันเนาะ
ได้แล้ว โอ้
สิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง ติดตามมาเบิ่งนำกันเนาะ
ย่านลูก ย่านลูก ลูก ลูก
บัดนี้ก็มาขุดฮูกะปูอีกพี่น้อง ฮูหนึ่งแล้ว
กะปูหนึ่งแล้วบัดนี้ มาหาสิขุดให้ โอ้ มีบ่ พ่อ พ่อเห็นอันนั้น
ได้
นี่มาดีพ่อเขาหัน
ได้ลูก
ฮะ
ได้ หาเขียดธรรมดานะ เขียดเห็น
เขาเห็นหมาเบียกบอก
เลิกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ตื้น บ่เลิกปานใด
เลิกปานใดบ่
เออ บ่เลิกปานใด เด้อพี่น้อง ได้เลยตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ ฮูต่อไป ขุดฮูต่อไปพี่น้อง ได้บ่เฒ่าเอฟ เฒ่าเอฟก็มาขุดซ่วย บรรยากาศก็หนาวลมอีกแล้ว แต่ที่สวยๆ แดดออกบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องเอ้ย ฮะ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วลองขุดเบิ่งดู นี่พี่น้อง เห็นอีกแล้วฮูกะปูนี่ ฮูหนึ่งเนาะ
ไปเลยพี่น้อง
ไปยัด ไปขุดฮูก่อน มึงก็ดู โอ้ หนาวลมพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอ
ปัง ฮะ เสียงหยังพ่อ
หยัง
เสียงผีว่ะ เสียง เขาก็เสียงนะพ่อ
นี่เนาะ ตัวแม่มันๆ นะพี่น้องเด้อ เฮ็ดเมนูอยู่บ้านมันเลยเนาะ พาเฒ่าเอฟมา ไถนาสองคนเบิ่งงัว
เอาตัวนี้ชาวบ้าน
เจาะเบิ่งงัว เกือหมูเกือไก่พี่น้องเอ้ย
เห็นกัน สิหาเบิ่ง สิหาเบิ่ง มา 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 มากันเลย พี่น้อง หากะเห็นพี่น้องเอ้ย เลยพี่น้อง แก
เขียดดิ
เขียด เขียดไหม เห็นบ่เขียด เขียดจักตัวบ่
เอ้า พอได้กบ ได้กบเบ้า เอ้ย กบเบ้าตัวหนึ่งพี่น้อง
กบน้อยตัวหนึ่ง
นี่ กบเบ้านี่น้อง
กบเบ้า
เออ เนี่ย ได้กบเบ้าตัวหนึ่ง นี่ <laughs> เนี่ย อ๋อ อยู่ใต้ควันลูก
ควัน ควัน พ่อเอาควันใดเจ้าเห็นบ่ เอาควันนี่ เอาควันอยู่นี่ เจ้าเห็นบ่พ่อ
หาเอาอันใส่ดูเอฟ หาขี้เฟืองใส่ดู เอาไม้มาแย่ดูเอฟ
ใส่ เอาไม่เห็ดมานี่นะ แมน เห็นแหละ เอาเขาจะพอให้เจ้าเบิ่งเด้อจะเบิ่ง คุณนะ มาเห็นให้ เชียงอย่างเขา เชียงอย่าง กบเปาะ
หนูตัวหนึ่ง
ว้าหนู หนูจังเลยเนี่ย
หนูน้อยตัวหนึ่ง
หนูน้อยพี่น้อง เห็นหนูตัวน้อยพี่น้องเห็นอยู่ ว้าว
เอฟปู
ว้าว
ปูหอมเลยพี่น้องนะ
ตายแล้ว ตายเห็นบ่พ่อ หาบ้างหาบ้างหาบ้าง หาบ้าง หาบ้างแน่ จังหวัดจะได้อยู่ จังหวัดจะได้พ่อ จังหวัดจะได้ อยู่ ดีว่า ตึ๊ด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 
ปู เอฟเอาหูมาเอฟ เอฟเอาหูมาลูกละ
พ่อหนูตายบ่ หนูเห็น ว้าว
นี่พี่น้อง
ฮะ ไปพูน ไปพูนไป
แป๊บหนึ่งลูก มาอยู่สถานที่กุดด้วยพี่น้อง
สถานที่กุดพี่น้อง
กุดพะหวน
ไอ้พาหวนพี่น้อง ลูกกับกินพี่น้อง
มาเขาจะเอ็ดสองคน
พ่อไปพ่อไปพี่
ฮะ
ไปพี่
เฮ้ยผมตั้งกล้องก่อน
ไป
เนาะ อันนี้มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พอได้แล้วแลงบาดหนึ่ง ก็หากินนำ เบิ่งงัวไปนำนี่แหละ พอได้ป่นแลงหน่อย เก็บผักนำมื้อนี้แหละ ในสวนในหยังแหละ กินแลงเนาะ หากะมาแต่ขุดพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ช่างลี่ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ยิงเหรอ
เข้ามารับชมทางคลิปช่างลี่เด้อพี่น้อง ลาไปก่อนไปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายพี่น้อง